นานนับพันๆปีมาแล้วนะครับ ที่ทิวเขาสันกาลาคีรี ตั้งตระหง่านพาดผ่านกลางแผ่นดินมาลายู เทือกเขาอันสลับซับซ้อน ทอดตัวยาวตั้งแต่จังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา สงขลา ไปจรดทะเลอันดามัน เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำ5สายที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวมาลายูมาตั้งแต่อดีต
สำหรับพื้นที่ของบริเวณปัตตานีแล้วอาจจะรวมถึงยะลานราธิวาสแล้วก็สงขลาบางส่วนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์และภูมิประเทศเลยนะครับเพราะว่าเราก็มีเทือกเขาสังกลาคดีเนี่ยอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเรามองดูในลักษณะของภูมิประเทศอีกส่วนหนึ่งเนี่ยความโดดเด่นของความเป็นพื้นที่ปัตตานีในจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีแม่น้ำเนี่ยที่สำคัญอยู่หลายสายนะครับเช่นกรณีของแม่น้ำปัตตานีซึ่งครอบคลุมทั้งปัตตานีแล้วก็ยะลาแม่น้ำสายบุรีแล้วก็แม่น้ำบางนารานะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นช่องทางสำคัญในการที่จะเป็นกลจักรในการถ่ายเทแล้วก็เป็นที่ตั้งของผู้คนที่เข้ามาก่อตั้งชุมชนอยู่เพราะต้องยอมรับว่าในอดีตเนี่ยเส้นทางคมนาคมหลักของพื้นที่ต่างๆเหล่านี้เราก็จะอาศัยเส้นทางทางเรือเนี่ยเป็นหลัก นอกจากนี้เนี่ยนะครับในพื้นที่ปัตตานีที่ถัดลงมาจากที่ราบเหล่านี้เนี่ยก็จะประกอบด้วยพื้นที่ที่เหมาะสมในการที่จะทำเกษตรกรรมต่างๆทั้งเรื่องของการปลูกข้าวการปลูกพืชต่างๆเหล่านี้ยังสังเกตได้ว่าพื้นที่ของปัตตานีเนี่ยก็จะมีความหลากหลายทางภูมิประเทศและภูมิศาสตร์ที่สามารถที่จะมองเห็นถึงลักษณะของการเป็นเมืองที่เป็นเมืองเกษตรกรรมอย่างแท้จริงนะครับนอกจากการปลูกข้าวปลูกพืชการทำประมงแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะยังปัตตานีก็คือก็จะมีลักษณะของพืชพันธุ์เฉพาะถิ่นหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งที่เคยมีผู้คนตั้งคำถามมาว่ากรณีของการสร้างเส้นทางรถไฟเนี่ยซึ่งเป็นกรณีของการกระจายความเจริญมาสู่ภูมิภาคต่างๆเนี่ยทำไมเส้นทางรถไฟเนี่ยเมื่อมายังจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเนี่ยนะครับทำไมถึงไม่เข้าเขตตัวเมืองปัตตานีแต่เข้าไปยังเขตตัวเมืองของยะลาและไม่เข้าเขตตัวเมืองของนราธิวาสนะครับเหตุผลสำคัญเนี่ยที่พอจะมีคำตอบก็คือว่าเนื่องด้วยสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางมายังปัตตานีเนี่ยจะใช้วิธีการเดินทางด้วยเรือเนี่ยเป็นสำคัญและการเดินทางด้วยเรือเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกมากโดยสามารถนั่งเรือกลไฟมาแล้วก็มาลงที่อ่าวไทยแล้วก็ต่อเรือเข้ามาที่ปัตตานีได้อย่างสะดวกส่วนเส้นทางรถไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยเหตุผลส่วนหนึ่งที่ไม่เข้ามาปัตตานีอย่างที่ได้บอกไปก็คือเพราะปัตตานีเนี่ยสามารถเดินทางทางเรือได้โดยสะดวกแต่เหตุผลที่สำคัญก็คือว่าเส้นทางรถไฟเส้นนี้เนี่ยต้องการจะสร้างเข้าไปที่บ้านนาประดู่ที่อยู่ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเพราะนาประดู่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ราบที่เป็นแหล่งเกษตรกรรมใหญ่ที่สุดพื้นที่หนึ่งของจังหวัดปัตตานีที่สามารถขนเอาพวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆเนี่ยไปยังส่วนภูมิภาคต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นการกระจายความเจริญต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจึงดูตามลักษณะของความ เป็น พื้นที่ตั้งของแต่ละที่ที่มีความเหมาะสมกันอย่างเช่นกรณีของรถไฟก็ทำให้เห็นว่าเรื่องราวของลักษณะของภูมิประเทศที่บริเวณพื้นที่ดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยมันมีความเหมาะสมและเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวปลูกพืชนะครับอย่างสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะส่งออกมาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพื้นที่ของยะลาแล้วก็นราธิวาสเนี่ยก็เช่นเดียวกันลักษณะของยะลาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากปัตตานีก็คือยะลาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ติดกับทะเลแต่นราธิวาสเนี่ยแต่เดิมทีเดียวเนี่ยตัวเมืองเก่าอยู่ที่อำเภอระแงะซึ่งเป็นที่ตั้งของสายรถไฟตันหยงมัสส่วนตัวเมืองนราธิวาสปัจจุบันเนี่ยเป็นการย้ายเมืองมาภายหลังสมัยรัชกาลที่6นะครับแต่ว่าในภาพรวมของนราธิวาสเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะที่ไม่แตกต่างจากปัตตานีมากนักเนื่องจากว่ามีทั้งภูเขาแล้วก็มีทั้งพื้นที่ราบที่สามารถนำมาประกอบเป็นในเรื่องของอาชีพเกษตรกรรมต่างๆที่สามารถปลูกพืชได้พืชสวนได้นอกจากอาชีพที่เป็นอาชีพประมงในภูมิภาคต่างๆที่เราจะเห็นตามท้องทะเลเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
คำว่าคนมาลายูไม่ได้จำกัดเพียงแค่คนพื้นถิ่นที่นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้นนะครับ แต่ยังหมายถึงคนที่มีรากหรือเติบโตมาบนแผ่นดินคาบสมุทรมาลายู มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมร่วมกันด้วยครับ
คนมาลายูเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเรามองดูเนี่ยนะครับเราอาจจะมีความเข้าใจว่ามาลายูกับอิสลามเนี่ยในภาพของความเข้าใจของคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือคนกลุ่มเดียวกันแต่ในความเป็นจริงเนี่ยความเป็นมาลายูเนี่ยก็จะมีความหลากหลายเรื่องของศาสนาเช่นเดียวกันคราวนี้มาลายูเป็นใครนะครับมาลายูเนี่ยก็คือผู้คนดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ในคาบสมุทรมาลายูและหมู่เกาะต่างๆนะครับในภูมิภาคนี้อย่างฝั่งของอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์เป็นต้นนะครับตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็ถือได้ว่ามาลายูเองเนี่ยเป็นชาติพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะอยู่พื้นที่มาค่อนข้างนานและ อุปนิสัยส่วนตัวของคนมาลายูเนี่ยเป็นคนที่รักสงบนะครับแต่ว่าจะมีความโดดเด่นอย่างก็คือเป็นชาติที่ชนชาติที่เดินเรือเก่งมากนะครับจะสังเกตได้ว่าด้วยความเป็นหมู่เกาะแก่งต่างเหล่านี้จะทำให้การเดินทางไปไหนมาไหนต้องอาศัยเรือเป็นหลักดังนั้นหนังสือประวัติศาสตร์หลายๆเล่มนะครับที่มีการเขียนถึงชาวมาลายูเนี่ยก็จะระบุว่าคนมาลายูเนี่ยก็จะมีความสามารถในเรื่องของการเดินเรือและการต่อเรือนะครับภาพมาลายูปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่ามาลายูคือคนที่นับถือศาสนาอิสลามเพียงเท่านั้นแต่ความเป็นจริงเนี่ยมาลายูยังมีคนที่นับถือศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาคริสต์เนี่ยกระจายกันอยู่โดยทั่วไปนะครับตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นกรณีของอินโดนีเซียอย่างเกาะบาหลีเนี่ยซึ่งถือว่าบาหลีเนี่ยก็เป็นพื้นที่เดียวในภูมิภาคนี้ที่ยังคงมีคนที่เป็นคนมาลายูแต่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูอยู่นะครับถ้าเราไปยังเมืองนี้เนี่ยก็จะพบว่าความเชื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นความเชื่อแบบพราหมณ์ฮินดูทั้งสิ้นนะครับไม่มีการเข้ามัสยิดไม่มีการเข้าวัดแต่จะมีการไหว้หรือการบูชาพระเจ้านะครับโดยการใช้ดอกไม้ใส่พวกกระทงใบตองเนี่ยในการเคารพบูชากันซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งทำให้เห็นว่าความเป็นมาลายูเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันมีความหลากหลายที่กระจายอยู่ตามศาสนาต่างๆนะครับแม้แต่กระทั่งคนในภาคใต้เองส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าภาคใต้ตอนบนบางส่วนส่วนใหญ่เนี่ยคนจะนับถือศาสนาพุทธก็ตามแต่เพราะฉะนั้นความเป็นมาลายูเนี่ยจึงมีความหลากหลายเชิงของศาสนาและกระจายอยู่ที่พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมาตั้งแต่เริ่มแรกครับ
วิถีชีวิตของชาวไทยมาลายูใน 3 จังหวัดชายแดนใต้เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ เสน่ห์ และความงดงาม สะท้อนถึงวัฒนธรรมความเชื่อ และภูมิปัญญาท้องถิ่น การรักษาและส่งต่อวิถีชีวิตอันล้ำค่านี้ จะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าต่อสังคมไทย ลึกเข้าไปในเขตป่าดิบ บนเทือกเขาสูงสันกาลาคีรี แนวเขตแดนไทยมาเลเซีย มีกลุ่มคนที่อยู่อาศัยบนดินแดนนี้มาก่อนเป็นกลุ่มแรกๆ ชาวอรังอัสลี หรือที่พวกเขามักจะเรียกตัวเองว่ามันนิหรือซาไก คนพื้นเมืองดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ในป่าฮาลาบาลา ในอดีตพวกเขามีกันอยู่หลายกลุ่มเลยนะครับ กระจายตัวอาศัยอยู่ตามเทือกเขาสูงในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยก็จะมีชนเผ่าเรียกว่าอัสลีถ้าเอาสตูลพัทลุง แล้วก็ตรังพวกนี้ก็จะเรียกว่ามันนิก็จะเป็นชนเผ่าซาไกพวกนี้คล้ายๆซาไกแต่ของเขาจะเป็นชนเผ่ามันนิแต่ของที่นี่จะเรียกว่ายะไห่ แต่เขาจะเรียกตัวเองว่าอัสลีเขาจะไม่ให้เรียกว่าซาไกเป็นคนอัสลีเป็นคนดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ในผืนป่าแห่งนี้
โอรังอัสลี เป็นชนเผ่าในชาติพันธุ์นิกรอย หรือเนกริโต มาจากภาษาสเปน แปลว่านิโกรเล็ก ในทางวิชาการหมายถึงกลุ่มเชื้อชาติออสโตรนีเชียน หรือผิวดำ ผมหยิก ริมฝีปากหนา ซึ่งพบได้ในประเทศไต้หวันและหมู่เกาะแปซิฟิก ส่วนคำว่าโอรังอัสลี เป็นชื่อที่มาเลเซียใช้เรียกกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มนี้ มีความหมายว่าชนพื้นเมืองดั้งเดิมครับ ต่อมาได้ผสมผสานกับกลุ่มโปโตมาเล ซึ่งอพยพมาจากทางใต้ของจีน และกลายเป็นบรรพบุรุษของชาวมาลายูครับ
ถ้าเราพูดในภาพความเป็นจริงเนี่ยเขาคือคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว แต่คนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในเขตเมือง เป็นคนที่อาศัยอยู่ตามป่าตามเขา ดังนั้นคนที่อยู่ตามป่าตามเขาเนี่ยโอกาสจะมาปะทะสังสรรค์หรือเกิดความเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมแบบใหม่ๆ หรือเปิดตัวให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นเนี่ย ก็จะมีโอกาสน้อยเมื่อเทียบกับคนในเมืองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ในอดีตเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่แบบอยู่อาศัยอย่างไรก็อยู่อย่างนั้น แต่ว่าในสภาพปัจจุบันขึ้นมาเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกการ กลืนกลายบางอย่างจากวัฒนธรรมที่ เขาเข้ามารับจากภายนอกและจากภายนอกนำเข้าไปสู่ภายในชุมชนของเขาก็เลยเกิดความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเช่นเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของอาหารการกินรวมถึงเรื่องของการให้โอกาสทางการศึกษาขึ้นมาแต่ถามว่ากลุ่มชนเหล่านี้เนี่ย กับพื้นที่ของชายแดนภาคใต้เนี่ยมีมานานไหมส่วนตัวคิดว่าคือเขาอยู่มานานและเพียงแต่ว่าบทบาทต่างๆของเขาเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นเหมือนกับคนที่แบบอยู่ในพื้นที่อื่นๆเพราะฉะนั้นความเป็นตัวตนเนี่ยมันยังถูกรักษาเก็บตัวไว้อย่างเป็นอย่างดีแต่พอเมื่อมีคนเข้าไปพบเข้าไปหาเข้าไปเห็นก็เลยเกิดเป็นเรื่องของการทำความรู้จักแล้วก็การสร้างความคุ้นเคยกับกลุ่มคนเหล่านี้ตามมาในทีหลัง
คนเมืองจะมาเยี่ยมก็ หลีกเลี่ยงการเรียกภาษาเรียกโอรังสาไก่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโอรังอัสลีแทนโอรังอัสลีก็คนดั้งเดิม สาไก่นี่ก็คือถ้าความเชื่อของเขาก็คือคำไม่สุภาพมันนี่ก็คือมนุษย์โอรังอัสลีก็คือคนดั้งเดิม โอรังอัสลีที่นี่ก็คือรอยต่อจากศรีสาครมันอพยพมาเรื่อยๆ อพยพมาอยู่ที่นี่ประมาณปี2 ปีพองานหมดที่นี่ก็อพยพไปศรีสาครต่อพูดง่ายๆก็คือเขา อพยพตามงานที่ไหนมีก็อพยพไปเรื่อยๆอย่างเช่นตัดทุเรียนตัดหญ้าในสวนที่นี่ประมาณ120 คนรวมทั้งเด็กผู้ใหญ่คืออาศัยตามสวนชาวบ้าน แล้วก็พื้นที่ที่เหมาะกับสร้างแคมป์ที่พักอาศัย ขอโอกาสจากชาวบ้านก็อยู่ได้
ใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ ปัจจุบันโอรังอัสลีออกมาปฏิสัมพันธ์กับผู้คน เช่น มารับจ้างทำสวนยาง มาเป็นแรงงาน สะท้อนให้เห็นว่าวิถีชีวิตเขาค่อยๆ เปลี่ยนไป และหน่วยราชการได้เข้ามาช่วยเหลือโดยเข้าไปตั้งนิคมอยู่ที่บ้านทานโต จังหวัดยะลา เรียกว่าหมู่บ้านซาไก่ครับ โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในรัชกาลที่ 9 พระราชทานนามสกุลว่าศรีทานโต
ผมมีโอกาสได้ไปนอนในป่าได้ไปอยู่กับคนอัสลีก็เลยได้ศึกษาเรื่องราวขององค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรที่เขาใช้อยู่ แล้วก็ได้ข้อตกลงกับเขาว่า ให้เขาจัดหาสมุนไพรเพื่อสร้างรายได้ให้กับเขาแล้วก็เราสามารถที่จะนำสมุนไพรที่อยู่ในป่าให้คนที่อยู่ในเมืองได้ใช้ก็เลยเป็นสโลแกนจากป่าสู่เมือง
โอรังอัสรีเป็นชนเผ่าที่มีภูมิปัญญาและความเชี่ยวชาญในเรื่องของการล่าสัตว์ การหาอาหารป่า การดำรงชีวิตในป่า รวมไปถึงพืชพันธุ์ สมุนไพรป่าหายาก นำพืชสมุนไพรที่หามาได้ในป่า เดินทางลงมาแลกเปลี่ยนกับข้าวสารอาหารแห้งกับชาวบ้านเพื่อนำไปบริโภคครับ
นี่คือวิถีชีวิตของคนอัสลีส่วนหนึ่งที่ออกจากภูเขาแล้วก็มาอยู่ในชุมชนเพื่อ หาสมุนไพร แล้วก็ขายสมุนไพรตามตลาดนัดตามงานต่างๆไม่ว่างานมัสยิดหรือว่างานแต่งงานอะไรต่างๆ
ชาวโอรังอัสรี แม้จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย กินง่าย อยู่ง่าย ในผืนป่า แต่ก็มีภูมิปัญญาอันน่าทึ่งในเรื่องของสมุนไพร ยารักษาโรคตามธรรมชาติ และมีวิธีรักษาโรคในแบบของพวกเขา จนชาวโอรังอัสรีได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าแห่งสมุนไพรครับ สามารถนำพืชพันธุ์ธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ในการรักษาอาการเจ็บป่วย
ต้นเป็นสมุนไพรที่ต้นพลาวใหญ่พลาวเล็กที่อยู่ในนี้เป็นสมุนไพรที่เกี่ยวกับเส้น ลมเลือดลมให้เดินดีพอเลือดลมเดินดีแล้วอาการปวดหลังก็จะไม่มีเหมือนกับกระสายเส้นคือวิถีชีวิตเวลาเขาเพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยต้องทำงานตอนนี้ถางป่า พอถางป่าแล้วมันก็จะเกิดอาการปวดเมื่อย พอปวดเมื่อยแล้วเขาก็จะใช้ในการบรรเทาอาการปวดเมื่อยโดยใช้สมุนไพรรอบตัวของเขา
ชาวโอรังอัสรีมีอุปนิสัยร่าเริง ชอบดนตรีและเสียงเพลง กลัวคนแปลกหน้า แต่เมื่อคุ้นเคยก็จะยิ้มง่าย และพูดคุยอย่างเปิดเผย จริงใจ ตรงไปตรงมา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมครับ ชาวโอรังอัสรีเกลียดการดูถูกเหยียดหยาม พวกเขามีภาษามานิที่ใช้สื่อสารพูดคุยกัน ซึ่งปัจจุบันมีชาวโอรังอัสรีบางคนสามารถพูดภาษาใต้ใช้สื่อสารกับคนภายนอกได้ครับ
ลี่เองก็จะมีความสุนทรีอยู่ในความรู้สึกของเขาอารมณ์ของเขานั่นก็คือการร้องเพลงถึงแม้ว่าเนื้อร้องของเขานั้นไม่อาจจะแปลเป็นภาษาให้เราได้เข้าใจได้ก็ร้องตามเมโลดี้ที่เขาคิดค้นขึ้นมาบวกกับความรู้สึกของเขาเองออกมาในขณะนั้นว่าเขากำลังรู้สึกอย่างไร
จากภูมิปัญญาที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และภูมิปัญญาบางส่วน มีการผสมผสานระหว่างความรู้ดั้งเดิม กับความรู้สมัยใหม่ และภูมิปัญญาที่ได้จากบทเรียนชีวิตจริง ตามธรรมชาติ ช่วยส่งเสริมให้สังคมชาวมานิมีภูมิต้านทานอย่างเข้มแข็ง แม้ว่าสังคมโลกสมัยใหม่จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนก็ตาม อาชีพประมงชายฝั่งดูเหมือนจะเป็นของคู่กันกับพี่น้องชาวมุสลิมใน 3 จังหวัดชายแดนใต้มาเป็นเวลานาน จะมีชุมชนชาวประมงอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่น ไม่ว่าจะเป็นบริเวณอ่าวหรือปากน้ำ เช่น ปากน้ำปัตตานี ปากน้ำบางนารา ตลอดบริเวณชายฝั่งหรือปากคลองที่ไหลลงสู่ทะเลครับ
ก็ออกประมาณกลางวันก็มีก็กลับมาก็กลับออกไป ประมาณ กลางคืนบ่ายสามก็กลับมาก็รุ่งเช้าประมาณ2 ไมล์กว่าๆบางทีก็ออกไปเจอลมก็มีคลื่นก็มี ปลาก็หลายๆอย่างลงอวนแล้วก็ตั้งตัวตรงออกไปจากทะเลเหยาะลงไปความยาวประมาณมี3 คนออกไปก็มีคนขับเรือคนหนึ่ง2 คนก็ ช่วย เรือก็หยอดไปหยอดลงไปลงข้างล่างประมาณความยาว 2-4 เมตรรอประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ยกขึ้นมาใหม่ ถ้ามี ก็ หยอดใหม่
ชุมชนชาวประมงใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีอยู่ไม่น้อยกว่า 120 ชุมชน หรือกว่า 20,000 หลังคาเรือน ได้สั่งสมสืบสานวัฒนธรรมวิถีชีวิตจนกลายเป็นตำนานที่น่าสนใจ บางแห่งพัฒนาจากชุมชนชาวประมงเล็กๆ จนกลายเป็นเมืองในปัจจุบัน เช่น ชุมชนปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ชุมชน ตาแลตาแป ปากน้ำบางนารา
อาชีพหลักทำงานประมงพอวันรุ่งกลับมา10 โมงเที่ยงก็กลับ คุณชัยบอยปลามีหลายชนิดปลาจวดนี่ปลาจวด แล้วก็ปลาดาบ ปลาแป้ง มึงแล้วก็ปลากระเบง เมื่อวันได้มาได้30 กิโล เมื่อวัน วันนี้ได้470 ตัว ปีนี้กุ้งได้40ปีที่แต่คงได้ไม่มากปีนี้ นี่ได้มากกว่า บางทีถ้าเรือใหญ่3 คน 4 คน 2ก็มีถ้าเรือขนาดนั้น2 คนถ้าผมไม่มาก3 คน ไม่เพชรเดียวประมาณ ครึ่งชั่วโมง ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณครึ่งกิโล มาออกแต่หัวรุ่ง จนกลับมาประมาณ3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง
ชุมชนปานาเระสืบทอดวิถีการทำประมงมายาวนาน มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ คำว่าปานาเระแผลงมาจากคำว่าปาตาตาเระ ปะตาแปลว่าชายหาด ส่วนตาเระแปลว่าการลากอวนปลาครับ เมื่อรวมกันจึงมีความหมายว่าการลากอวนปลาขึ้นฝั่ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาวประมงทางภาคใต้ อำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรทางทะเลอันอุดมสมบูรณ์ด้วยมีพื้นที่ติดทะเลประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามและมีอาชีพหลักคือการทำประมงพื้นบ้าน ในพื้นที่อำเภอปานาเระสนับสนุนให้ชาวประมงมีจิตสำนึกในการทำประมงเชิงอนุรักษ์และมีส่วนร่วมในการดูแลฟื้นฟูเฝ้าระวังทรัพยากรครับ จัดเป็นต้นแบบของชุมชนที่เข้มแข็งที่พร้อมใจกันดูแลปกป้องทรัพยากรหน้าบ้านให้กลับมาสมบูรณ์เป็นแหล่งขุมทรัพย์อันทรงคุณค่าแห่งท้องทะเลแดนใต้ที่อุดมไปด้วยวิถีชุมชนและทรัพยากรทางทะเลที่สร้างพื้นที่ทำกินสร้างรายได้และเป็นแหล่งมั่นคงทางอาหารที่สำคัญของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ทะเลอ่าวไทยนับเป็นขุมทรัพย์ทางธรรมชาติมีทรัพยากรทางทะเลอันอุดมสมบูรณ์มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ยาวนานทำให้ชุมชนชายฝั่งปลายด้ามขวานรอบอ่าวไทยมีเรื่องราววิถีชีวิตภูมิปัญญาที่น่าค้นหาอยู่มากมายเลยทีเดียวครับ ในพื้นที่ด้านที่ไม่ติดกับชายฝั่งทะเล 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีสภาพพื้นที่และภูมิอากาศที่เหมาะสมต่อการปลูกยางพาราซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักในพื้นที่โดยมีพื้นที่สวนยางพารากว่า70%และพื้นที่ปลูกข้าว5% ของพื้นที่ที่ทำการเกษตรครับ ภาคใต้ได้ถือว่ามีข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่หลากหลายแห่งหนึ่งของประเทศไทย แหล่งปลูกข้าวในพื้นที่ 3 จังหวัดเป็นพื้นที่ราบลุ่มบริเวณลุ่มแม่น้ำปัตตานี สายบุรี บางนารา ซึ่งมีต้นน้ำที่เกิดจากเทือกเขาสันกาลาคีรีครับ จากความนิยมการบริโภคของชาวไทยมุสลิมที่ชอบใช้มือเปิบข้าวแทนการใช้ช้อน มีข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่ได้รับความนิยม พันธุ์หอมมือลอ และพันธุ์เลือดปลาไหล ในพื้นที่ดินแดนปลายด้ามขวานยังเป็นแหล่งที่ปลูกผลไม้ขึ้นชื่อ อาทิจังหวัดยะลา มีทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองที่มีรสชาติโดดเด่น โดยเฉพาะพันธุ์หมอนทอง ชะนี และก้านยาว รวมถึงลองกองพันธุ์ดีของจังหวัดนราธิวาสที่มีรสชาติที่อร่อย และมีคุณภาพได้มาตรฐานการส่งออกครับ และยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลูกหยีผลไม้ป่า ซึ่งต้นหยีเป็นพืชพื้นถิ่นของจังหวัดปัตตานี และได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยด้วยครับ นอกจากการปลูกยางพารา ปาล์มน้ำมัน สวนผลไม้ และทำนาแล้ว เกษตรกรในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้นั้น ยังมีอาชีพเสริมอื่นๆ เช่น การเลี้ยงสัตว์อีกด้วยครับ อิสลาม พุทธ คริสต์ ไทยเชื้อสายจีน ผู้บูชาเทพเจ้า แม้แต่ชาวอรังอัสลี ผู้นับถือจิตวิญญาณแห่งป่าเขา ทุกคนเป็นเจ้าของวัฒนธรรมเหนือดินแดนนี้ร่วมกัน ก่อร่างสร้างเนื้อสร้างตัวบนแผ่นดินผืนเดียวกัน และถักทอสายใยแห่งประวัติศาสตร์ร่วมกันมานานนับพันๆปี หากมีใครถามผมว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนที่นี่สามารถอยู่ร่วมกันได้บนภูมิหลังและความเชื่อที่แตกต่าง ตอนนี้ผมว่าผมได้คำตอบแล้วละครับ คำตอบนั้นก็คือความเชื่อและความเคารพซึ่งกันและกันครับ เคารพในความเชื่อ เคารพในพื้นที่ทางวัฒนธรรม และเคารพในความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนล้วนมีความฝันเดียวกันครับ นั่นก็คือปลายทางแห่งสันตินั่นเอง